ลุงตุ้มอยู่ที่โครงการ5ครับ มาถึงจังหวะดีเจอน้ำกำลังทำงานระบบน้ำทำงาน พอดีเลยครับตรงนี้ลงมะนาวไว้ให้คุณแปลงนี้เป็นแปลงของคุณก๊อฟครับ ระบบน้ำกำลังทำงานเลยมันได้เวลา 7:30 ครับตอนเช้า อ่ะหยุดละหยุดพอดี แต่เครื่องปั๊มน้ำยังทำงานอยู่ มาดูความคืบหน้าช่างทำศาลาที่พัก2ชั้นไว้ให้คุณก๊อฟ ลุงตุ้มไม่ได้อยู่เท่าหลายวัน ปล่อยเขาทำไว้ คืบหน้าไปพอสมควรเลย จะเสร็จแล้วล่ะ พอดีเขาก็ส่งงานลุงตุ้มอยู่ ก็ถ่ายรูปส่งแต่ ไม่เห็นของจริงแล้วมันเลยไม่ถนัด ไม่สะใจก็เลยต้องดูของจริง เป็นไงช่างหมู
ทำอะไรทักแก
ฮะ ถ่ายคลิปครับ อันนี้ห้องน้ำก็มีห้องเป็นห้องอาบน้ำในตัวด้วย เดี๋ยวต้องเก็บสีอีกรอบเปล่าช่างเพื่อ
ไงครับ
ต้องเก็บสีให้เขา
เก็บ
เป็นสีบรอนซ์นะ
ผมกำลังเชื่อม อันนี้ผมว่าเท
ตรงนี้ เทลไปหน่อย
มานี่นะ แล้วก็เฉียงมานู่นเลยนะ
จะเอาเฉียงไหม
ตั้งแต่ผมว่าเฉียงเขียวต้นอันนี้ไป ต้นฝรั่ง
ก็ได้
ดีไหมล่ะ
ได้
อ่างน้ำอ่าง
ห รือว่าจะเป็นกรอบทำเป็นกรอบนั่นน่ะเว้นต้นฝรั่งไว้
นี่เลยมันจะเทมาแค่นี้ไปนี่เลย
แล้ว
ตรงนี้ไม่มี
เอาเฉียงเลยเหรอ
ใช่
หักได้ไหมหักเป็นกรอบมาแล้วก็ตัดเข้ามานี่
ตรงนี้อะไร
เนี่ยตัด
ตรงนี้
ใช่ ดีกว่ามันจะได้ดูมีศิลปะหน่อย
อันนี้
เป็นสไตล์ล็อบ
อันเปล่าพูดถึงอันนี้ไว้อ่างข้างหน้าน่ะ
ครับ เอาอ่างล้างหน้าทำไมอยู่นอกบ้านน่ะ
เอาพี่จะไว้ไหน
ไว้นี่ไหม
โอ้อันนี้มันก็
มันแคบไปนะ
ดู ไม่ดีครับแต่ว่า ตรงนี้ผมว่าจะไว้ไอ้พวกไอ้แผงไฟแผงอะไรไง
อ่ะได้อย่างนั้นเอาตรงนั้นละ ด้านข้างเลย ไม่เป็นไรหรอกฝนตกคงไม่มีใครไปล้างหน้าหรอกใช่ป่ะ
ใช่ โอเคนี่เป็น
เนี่ยเสียงที่ดังอยู่คือเสียงปั๊มน้ำนะครับมันได้เวลาปั๊มมันตุ้มตั้งไว้โซนละ10 นาที ตรงนี้จะแบ่งเป็น5โซน นะฮะเสียงดังอยู่ตรงนู้น เดี๋ยวระบบน้ำคงต้องย้ายกันอีกนิดนึงเพราะว่า เจ้าของที่แต่ละแปลงก็อยากจะมีเป็นการส่วนตัวเดี๋ยวลุงตุ้มจะแก้ไขนะครับแยกให้เป็นแปลงแปลงแปลงไป จะได้ดูแลกันง่าย เดี๋ยวไปดูข้างบนกัน โอ้แข็งแรงเนาะ
นี่ดึงใส่เสาเนี่ยนะ
ใช่ ดึงสายไฟอ่ะดึงจากตรงนู้นเลย นะ
ครับ เอามา ยิงใส่นี้นะเสานี่
ยิงเลยนี่เอาแหลกมาด้วยนะ
แหลกลูกหนึ่งแล้วก็เอาท่อร้อยด้วยนะ
เอาแหลกลูกหนึ่ง ครับ ท่อเอาสีเหลืองหรือสีขาว สีขาวดีกว่า
สีขาว
สีขาวดีกว่าดูคลาสสิกกว่าเยอะเนาะ
ครับ
เนี่ยมันอยู่พออยู่ข้างบนแล้วก็บรรยากาศมันก็คนละเรื่องกันเนาะ ด้านหลังเป็นห้องน้ำ นะแล้วก็เนี่ยบรรยากาศก็มองดู ในสวนเริ่มมองอะไรไม่ค่อยเห็นแล้วล่ะเพราะว่าต้นไม้มันเริ่มบังนะฮะด้านข้างนี้ก็เป็นบ่อ อยู่ตรงนี้มองเห็นเลยครับ ตรงนี้เป็นแปลงของคุณ ของอาจารย์นะของคุณการอาจารย์การ แล้วก็แปลงนู่นสุดท้ายนู่นของคุณตั้ม ยังเหลืออีกแปลงหนึ่งนะฮะแปลงเนี้ยที่อยู่ตรงหน้าคุณตุ้มเลยเนี่ยตรงเนี้ย ยังเหลืออีกแปลงยังขายไม่ได้ มาดูกันหลายคนแล้วล่ะแต่ก็ยังไม่ตัดสินใจนะครับ ส่วนแปลงตรงข้ามนี้ ตรงข้ามคุณก๊อฟก็คือแปลงของคุณแพท เดี๋ยวพรุ่งนี้จะมาหาลุงตุ้มละ ลืมลงไปดูระเบียงเดี๋ยวไปดูระเบียงข้างล่างกันดีกว่า ไปดูระเบียงเขา ทำเป็น ระเบียงยื่นลงไปในน้ำ ข้างบนนี้ก็เป็น2ชั้นอย่างเงี้ยเป็น2 step เพราะว่าเขาทำหลังคาเป็นทรง modern อย่างนี้ ก็เลยบอกว่า เอาเป็น step step หนึ่งกันน้ำมันเข้าดีกว่าแต่ข้างล่างก็ยาแนวด้วยซิลิโคนหมดแล้วล่ะแต่นานไปอาจจะมีปัญหา นิดหนึ่ง แต่ตรงนี้แก้ได้ พื้นอย่างเงี้ยเดี๋ยวเอาพลาสติกปูแล้วก็เอา หญ้าเทียมปูอีกทีหนึ่งอยู่เลยครับหนูตุ้มเคยแก้มาหลายทีแล้ว เอาพลาสติก เกษตรนี่แหละปูก่อน แล้วก็เอาหญ้าเทียมปูก็จะสวยขึ้นไปได้อีกระดับหนึ่ง ด้านหน้านี่เป็นระเบียงชายน้ำครับลุงตุ้มสั่งเขาแค่2.40 เมตรคูณ2.40 เมตรก็คือใช้ วีว่าบอร์ด2แผ่น เนี่ยถ้าน้ำมาเยอะๆเราก็นั่งหย่อนขาได้ตอนนี้หน้า แล้งนะฮะน้ำก็ลงไปลึกนิดนึง ตรงนี้ไม่ต้องทำราวกันตกนะฮะถ้าตกก็ตกน้ำลงไปเลยไม่เป็นไร <laughs> ลุงตุ้มดูแลสวนให้ลูกค้าแบบนี้นะครับใครจะทำอะไรก็บอกลุงตุ้มเดี๋ยวลุงตุ้มจัดการให้แล้วก็ให้ช่างก็ดูแลให้ นะครับลุงตุ้มขายแล้วลุงตุ้มก็ไม่ได้ทิ้งก็ดูแลกันอยู่อย่างนี้แหละ ดูแลโดยภาพรวมทั้งหมดแล้วลูกค้าต้องการอะไร นะเพราะเข้าใจว่าทุกคนยังทำงานอยู่นะครับทำไว้แบบรอเกษียณแต่ลุงตุ้มเนี่ย มีเวลาแล้วก็เลย ขายแล้วก็ดูแลให้ด้วยแบบนี้นะครับเราไม่ได้คิดเป็นอื่นไปไกลถือว่า ลูกบ้านของลุงตุ้มก็เหมือนญาตินะฮะยิ่งอุดมการณ์ใน เรื่องของเกษตรเหมือนกันด้วยแล้วก็ ทำแบบนี้ลุงตุ้มทำแล้วมีความสุขลุงตุ้มก็ทำครับ ตรงนี้เป็นปั๊มน้ำอัตโนมัติ และก็ชุดให้ปุ๋ยเป็นเวนจูรี่อัตโนมัติ ต้องย้าย เดี๋ยวจะย้ายออกจากจุดนี้ แล้วเดี๋ยวเอาไปไว้ในอีกฝั่งหนึ่ง ทุกแปลงต้นไม้สวยละต้นไม้เริ่มดีเดี๋ยว พอผ่านหน้าฝนไปนี้ก็น่าจะสมบูรณ์แบบเต็มที่ละ แปลงนี้แปลงของคุณการ ของคุณตั้มอยู่ข้างใน ส่วนแปลงนี้ที่ลุงตุ้ม ยังไม่ได้ปิดการขายพอดีก็รอกันอยู่หลายคนนะแปลงนี้1,200,000 บาท1ไร่พอดีพอดี ลุงตุ้มไม่อยู่หลายวันเนี่ยต้นไม้มารอบนี้ผิดหูผิดตาเลยครับ เพราะว่า ช่วงสองสามวันที่ผ่านมาเนี่ยฝนตกมาตลอด ก็เลย ต้นไม้ก็ชุ่มชื่นขึ้นมาเป็นเรื่องที่ดี น้ำก็จะออกขุ่นๆหน่อยเพราะฝนมันตกลงมา แต่ทุกแปลงลุงตุ้มปล่อยปลาไปหมดละ ลูกบ้านต้องการปลาก็เลยเอาเลี้ยงปลาให้แล้วก็แหนแดงมาปล่อยไว้ ในแปลงอย่างนี้ทุกแปลงเลยครับ แปลงนี้ยังขายไม่ได้ก็เลี้ยงปลานะฮะ เดี๋ยวคิดว่าวันสองวันนี้คงจบอ่ะคงปิดดีลได้เพราะว่า หลายคนรอตัดสินใจก็มาดูที่แล้วล่ะ เดี๋ยวให้คำตอบมาดูกันหลายคนนะครับ มาดูในมุมนี้ก็ดูดีครับ โดยเฉพาะต้นไม้ลุงตุ้มพยายามไม่ให้เขาตัดเลยก็ ทุกอย่างก็ยังเหลือไว้รู้สึกว่าจะเสียต้นไม้ไปต้นเดียวเองนะครับในช่วงนี้ในส่วนนี้เสียต้นไม้ไปหนึ่งต้น น่าจะเป็นต้นมะม่วงนะฮะอยู่ตรงที่ช่างยืนอยู่นั้นเสียไปต้นเดียวเองแต่มันยังเล็กอยู่ไม่เป็นไรเดี๋ยวปลูกใหม่ได้ แปลงนี้มีมะม่วงอยู่หลายต้นเหมือนกัน ระบบน้ำหยุดละ ให้น้ำครบทุกแปลงละก็หยุด นะทำรั้วให้เขาด้วยเขาสั่งทำรั้วเอาเป็นรั้วแบบเลื่อนนะฮะเดี๋ยวลูกบ้านลุงตุ้มหลายแปลงก็คงจะต้องทำรั้วแบบนี้ละ ก็ดีดูเป็นส่วนตัวดี นะครับ นู่น ก็ดูเด่นเป็นสง่า